สวัสดีครับ ผมชื่อนายศักดิ์สิทธิ์ชัยต่อกิจสปก2ม6นะครับ วันนี้จะมาอธิบายใบงานที่2นะครับ เรื่องการควบคุมแบบ Jogging One Output นะครับ วงจรการใช้งานนะครับ เริ่มจากสายแรกนะครับ สายสีน้ำตาล สายลายนะครับ เข้า power supply นะครับ แล้วก็ออกจาก power supply มาเข้า
7 8 9 10เลย
L1 นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ สายลายนะครับ สายลายเข้ารีเลย์ขา8นะครับ แล้วก็ออกขา12นะครับ สายเป็นสายสีเหลือง
อะไรวันนี้ใครวะ
ออกจากขา12นะครับ จากรีเลย์มาเข้า magnetic นะครับ แล้วก็ต่อไปสาย neutral นะครับ สายสีฟ้า
แบม
มาเข้า power supply นะครับ แล้วก็ออกจาก power supply
สวัสดี
มาเข้า L2 นะครับ แล้วก็สาย neutral นะครับ มาเข้า magnetic นะครับ
เหม็นไอ้ดิ
แล้วก็ต่อไปนะครับ สาย V ลบนะครับ สายสีดำนะครับ
ถ่ายอะ
มาเข้าขา 13 นะครับรีเลย์แล้วก็ออกจากรีเลย์ขา 13 นะครับ มาเข้า common นะครับ
สายไฟเธอ
แล้วก็ต่อไปนะครับ ออก
เนี่ย
V บวกนะครับ ออกจาก power supply นะครับ
นี่คือใครอีกคน
มาเข้าสวิตช์สีเขียวนะครับ แล้วออกจากสวิตช์สีเขียวมาเข้า 01 นะครับ มาเข้า01 ฝั่ง PLC ฝั่ง input นะครับ แล้วก็ V บวกนะครับ มาเข้า
ดูเลือดหรู
common นะครับ ฝั่ง output นะครับ PLC ฝั่ง output นะครับ แล้วก็ 00 นะครับ ฝั่ง PLC output นะครับ มาเข้ารีเลย์ขา 14 นะครับ จบกันแล้วต่อไปนะครับ โปรแกรมนะครับ
กูนี่16คน
กดสวิตช์นะครับ input นะครับ 1.0 นะครับ 1.00 นะครับ output 100.00 นะครับทำให้ magnetic นะครับทำงานพอปล่อยมือก็จะหยุดทำงานนะครับ จบแล้วครับรายงานที่2